โอ้โห จะกลับบ้านซะหน่อยฝนกระดันตกเลยต้องรีบวิ่งเข้าไปหลบในโรงเรียนเลิกกี่โมงก็ต้องกราบสวัสดีสวีดัตทุกคนกันด้วยนะจ๊ะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยวันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีแล้วนะครับที่เอมิจังของผมจะมาปรากฏตัวไม่ได้มาปรากฏแบบมั่วซั่วนะครับเพราะเธอมาในชุดนักเรียนรอบนี้คัดพระเอกมาแบบสุดๆแล้วนะครับอันนี้น่าจะหล่อที่สุดในบรรดาที่ spoil มาแล้วเตือนของคลิปนี้ถ้าน้องอยากจุกรอวันศุกร์นะจ๊ะโอเคมาครับเปิดเรื่องตอนเช้าที่โรงเรียนแห่งหนึ่งเราก็จะเห็นเด็กสาวคนหนึ่งครับกำลังเรียนหนังสือผมก็ขอเรียกเอมิจังว่านางเอกเลยละกันนะครับในขณะที่เรียนในห้องเรียนกันอยู่เนี่ยครับครูประจำชั้นมันก็ได้พูดขึ้นมาครูมันก็ได้บอกว่าถ้าเลิกเรียนเสร็จเนี่ยก็ให้รีบกลับบ้านเลยนะข่าวมันประกาศมาแล้วนะว่าวันนี้พายุจะเข้าแถมโรงเรียนของเรานะก็ไม่มีรถประจำทางก็เอาเป็นว่าขอให้รีบกลับโดยทันทีในขณะที่พูดอยู่นี่ครูก็ได้เรียกเอมิจังบอกเอมิจังเธอได้ยินหรือเปล่าถ้าเลิกเรียนแล้วก็กลับบ้านเลยนะเอมิจังก็บอกค่ะแล้วพอเอมิจังพูดเสร็จปั๊บอาจารย์มันก็สอนทันทีผมลืมบอกไปครับว่าเอมิจังเนี่ยเป็นผู้หญิงคนเดียวของห้องนะแล้วหนังก็ได้ตัดภาพไปตอนหลังเลิกเรียนตอนเลิกเรียนนะครับก็เหมือนเอมิจังเนี่ยจะมีปัญหากับนักเรียนชายเอมิจังก็ได้โวยวายครับด่าผู้ชายไม่เหลือชิ้นดีและสาเหตุที่ด่านี่นะครับก็เพราะว่าเอมิจังของเราเนี่ยถูกแอบถ่ายแล้วก็ได้ขอให้เพื่อนมันกดลบเดี๋ยวนี้แต่เพื่อนมันเนี่ยครับก็ไม่กดลบอยู่ดีบอกน่ารำคาญจริงๆเลยนะนี่พวกเรากลับบ้านดีกว่าแล้วสักพักหนึ่งนะครับแฟนเอมิจังก็ได้เดินมาหาแฟนมันก็ได้บอกว่าพวกนั้นทำอะไรงั้นหรือเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมหน้าซีดเชียวไม่สบายตรงไหนหรือเปล่าเอมิจังก็บอกเปล่าหรอกไม่มีอะไรก็คือเอมิจังไม่กล้าบอกแฟนมันไปครับว่ามันโดนแอบถ่ายแฟนมันก็เลย bye bye กลับก่อนและแล้วหนังก็ได้ตัดภาพไปตอนเอมิจังกำลังกลับบ้านในระหว่างที่กลับบ้านนะครับฝนมันก็ตกหนักมากเลยทำให้เอมิจังต้องวิ่งไปหลบข้างทางและเอมิจังก็สังเกตได้ว่ามีตึกข้างๆโรงเรียนและตึกที่เอมิจังกำลังจะเข้าไปนะครับมันก็คือโรงยิมพอเอมิจังเปิดประตูไปดังฟิงนะครับมันก็ดันเจออาจารย์อาจารย์มันนะครับก็ติดฝนเหมือนกันแต่ที่สำคัญกว่านั้นนะครับก็คืออาจารย์มันชอบนักเรียนสังเกตใช่ไหมครับว่าเหมือนอาจารย์เนี่ยจะเอาใจใส่แล้วหนังก็ได้ตัดภาพไปตอนนางเอกเช็ดตัวในระหว่างที่นางเอกกำลังเช็ดตัวนะครับมันก็ได้เดินไปหาอาจารย์อาจารย์ก็กำลังคุยกับแฟนครับบอกที่รักผมกลับดึกหน่อยนะพอดีว่าผมติดพายุก็คือในระหว่างที่อาจารย์กำลังคุยกับแฟนมันใช่ไหมครับเอมิจังของเราเนี่ยก็ได้มองสรีระอันสวยงามซึ่งดูได้ไม่นานนะครับแฟนเอมิจังเนี่ยก็ได้โทรมาพอดีและในขณะที่กำลังคุยอยู่นี่นะครับอาจารย์ก็ได้เดินมาฟังเอมิจังก็ได้คุยกับแฟนมันครับบอกขอโทษทีนะพอดีฉันติดพายุตอนนี้ฉันยังไม่ได้กลับบ้านเลยอยู่ที่โรงเรียนแต่ถ้าพายุหมดเมื่อไหร่ก็คงจะกลับแล้วแหละแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะเดี๋ยวแบตหมดและอาจารย์ก็ได้เดินมาถามครับบอกคุยโทรศัพท์อยู่เหรอทำไมไม่บอกผู้ปกครองล่ะว่าอยู่กับฉันไม่งั้นเดี๋ยวที่บ้านก็เป็นห่วงหรอกแล้วอาจารย์ก็บอกครับว่าเมื่อกี้แอบมองฉันใช่ไหมเอมิจังก็บอกเปล่านะครับไม่ใช่แล้วเอมิจังก็ได้เดินไปทันทีแต่ในขณะที่กำลังเดินหนีนะครับอาจารย์ก็ได้จับแขนไว้แล้วหนังก็ได้กินเวลามือไปโคตรนานครับแล้วหนังก็ได้ตัดภาพไปในตอนดึกตกดึกนะครับเอมิจังก็ได้คุยกับแฟนแฟนก็ถามครับทำไมยังไม่กลับบ้านสักทีเอมิจังก็บอกก็ติดฝนอยู่นี่เธอก็มารับซิจะได้กลับพร้อมกันและในขณะที่คุยกันอยู่นั้นนะครับอาจารย์ก็ได้เดินเข้ามาแล้วหนังมันก็กินเวลามือไปอีกนิดนึงคือตอนหลังๆนะครับไม่รู้อาจารย์มันคิดยังไงบังคับให้เอมิจังนะครับเปลี่ยนชุดเป็นว่าเล่นตอนแรกนะครับเป็นชุดพละสักพักนะครับเป็นชุดว่ายน้ำและตอนนี้นะครับเป็นชุดนักเรียนมอต้นอีกอะคุ้มเลยนะแล้วหนังก็ได้กินเวลามือไปนิดนึงตัดภาพไปที่ห้องเรียนเวลาก็ได้ผ่านไปสักพักนะครับก็เหมือนชุดเอมิจังของเราเนี่ยจะเริ่มแห้งแล้วแล้วอาจารย์ที่ปรึกษานะครับก็ได้เดินมาหาอาจารย์ก็ได้บอกว่าฉันไม่เคยมีความสุขแบบนี้เลยขอบคุณเธอมากๆเลยนะที่มาเติมเต็มความสุขให้ฉันเอมิจังก็บอกไม่เป็นอะไรหรอกช่างมันยังไงซะพรุ่งนี้เราก็กลับมาเป็นเหมือนเคยอาจารย์ก็แบบโถเว้ยคืออาจารย์มันชอบนางเอกนะครับแต่เหมือนนางเอกเนี่ยจะไม่สนใจ ก็แค่ยอมยอมไปครับเพื่อคั่นเวลา แต่อาจารย์ก็บอกว่าไม่ฉันชอบเธอจริง ๆ แล้วก็ได้กระพริบตาปิงปิงบอกของพวกนี้มันต้องใช้เวลา แล้วอาจารย์มันก็จุ๊บนางเอกไปหนึ่งเท แล้วก็กินเวลามือไปอีกนิดนึง ตัดภาพไปในวันรุ่งขึ้นที่โรงเรียน เอมิจังกับอาจารย์นะครับก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอผ่านไปได้สักพักหนึ่งนะครับเอมิจังก็ได้มารอที่ห้องเสื้อผ้า และพออาจารย์วิ่งมาหานะครับทั้งคู่ก็ได้ทำข้อตกลง ซึ่งข้อตกลงทั้งคู่เนี่ยครับมันก็เยี่ยมมาก คือเอมิจังก็ตกลงกันว่าทั้งคู่เนี่ยครับจะไม่เลิกกับแฟน แต่จะมาหากันแทนครับในช่วงเวลาพักเที่ยง แล้วก็ได้จับอาจารย์ครับเข้าไปข้างใน พอถึงฉากต่อไปหนังก็ได้กินเวลามือไปนิดนึง ก็เริ่มที่ท่าแรกกันเลยดีกว่าครับ มันก็จับกินนารีเล่นท่าประวันในกระดีก็ต่อด้วยนายแอนหวนกลับแล้วก็แสลมดังใส่หมีนี่ยังไม่รวมอุ้มแตงนะครับแต่ก็อนุมานเลยครับไปสองเท และพอทั้งคู่ทำอะไรเสร็จทีนี้หนังก็ได้ตัดจบแบบ happy ending ครับ